สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลาทัมมานะคะพอดีพี่ปลาแก้งานโทมารีนนะ ลูกค้าคะ ลูกค้าดูนะงานโทมารีนนะคะ เส้นนี้โทมารีนนะคะอ่ะ เส้นนี้อยู่ที่1,450พอนะคะ นี่2,500ชุดนี้ให้3,500นะลูกค้าชุดนี้ให้3,500 3,500ค่ะ นะคะ ลูกค้าเส้นเนี้ย อ่ะ เส้นเนี้ยแต่ความสวยเขาน้อยกว่านี้แต่ว่าเขาเป็นตะขอ ชุบผ้าไหมไง ตะขอชุบผ้าไหมสีขาวเนี่ยตะขอชุบผ้าไหม นะ แล้วความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ20แต่อันเมื่อตะกี้18นะลูกค้า เนี่ย18นะอันนี้18นี่20นะคะอันนี้อยู่ที่1,450แต่เส้นนี้พี่ปาให้ราคาเท่ากันนะ1,450เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกอันนี้เอามาลดให้ จากเส้นละ2,500ลูกค้า นะคะ เอามาลดให้นะคะ อันนี้ประมาณ19 20อันนี้18นะ ลูกค้าจะเลือกล่างก็ได้บนก็ได้ค่ะราคาเท่ากัน1,450แต่ถ้าซื้อคู่จี้เนี้ย2,000 เอ้ย3,500ค่ะจี้นี้2,500ถ้างานคู่ก็3,500นะโอเคมี2เส้นนะตอนนี้อ่ะ แล้วงาน10มิลนะคะเส้นละ2,500อ่ะให้ดูความ อันนี้ประมาณ7มิลนะคะอ่ะอันนี้งาน10มิลนะคะ อ่ะงาน10มิลจะอยู่ที่2,500นะลูกค้า10มิลเนี่ยอยู่ที่2,500นะคะ อ่ะ อยู่ที่2,500นะคะ เป็นตะขอสแตนเลสนะคะอ่ะ งาน2,500นะคะ พอขายข้อมือหนึ่งอ่ะ1,250อันนี้ประมาณ2เส้นกว่าก็อยู่ที่2,500นะคะ2,500ลูกค้าพี่ปามีกำไลนี้เป็นกำไลลงยาถ้าไม่ชุบผ้าไหมจะอยู่ที่2,500พอชุบผ้าไหมปุ๊บอยู่ที่3,500พี่ปาเอามาลดราคาอยู่ที่2,500นะคะข้อมือลูกค้า16 17ใส่ได้ค่ะ16 17ก็ใส่ได้นะคะ แล้วอันนี้เป็น Black Star Sapphire ค่ะลูกค้าอันนี้ชุบทองร้อยหนา5ใหม่ มี star ชัดค่ะ Black Star Sapphire นะคะอันนี้1,850นะคะลูกค้า Black Star Sapphire อันนี้ Black Star Sapphire นะคะ1,850พอดีอันนี้ ลูกค้า รุ่นนี้ไม่โอเคนะพี่ปาว่าทีนี้ ไอตัวติดข้างในอะนะแต่พี่ปาต้องอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้นะ จะมีรุ่นขาวกับรุ่นด้านเนี่ยลูกค้าบอกว่า ของเขาอ่ะอันนี้60คุณปลาขอไอตัวเนี้ย ตัวพันแหวนอะ แต่รุ่นนี้ใช้ดีกว่ารุ่นด้านด้าน รุ่นด้านด้านกาวไม่ติดอะลูกค้า เสียดายจังซื้อมา ลองผิดลองถูกนะ พอเรา นี่นะ จากใส่นิ้วชี้ได้ใส่นิ้วชี้ไม่ได้ละ ก็ใส่นิ้วนาง ชิ้นเนี้ยนี่ลูกค้ารับไปละ 2,500 ลูกค้าบอกขอแถมต่างหูไหมทอง <laughs> ลูกค้าอุตส่าห์ขอมานะลูกค้าผู้มีพระคุณ ลูกค้า ผู้แบบนะลูกค้า แบบเป็นผู้ที่แบบ บางทีเขาก็ไม่อยากไม่แถมก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย นี่สร้อยไหมทองนะ 2,500 นะลูกค้าสร้อยไหมทอง 2,500 นะคะ อันนี้ขอมาได้นะลูกค้าถ้าใครใส่แหวนแล้วหลวมอ่ะขอมาได้นะ เวลาซื้อของก็คุณปลาขอหน่อยอะไรเงี้ยถ้าพี่ปลาลืมก็ขอมาใหม่ นะคะ ต่อไป อันนี้ชุบขาวแล้วนะคะ ลูกค้าอันนี้ชุบขาวแล้วนะคะ ชุบขาวแล้วนะชุบขาวแล้ว650 บาท free size นะ650นี่นะชุบขาวแล้วที่ไม่ชุบขาวพี่ปาขายอยู่450ใช่ไหม ชุบขาวแล้วขายอยู่650เอาลดให้วันนี้นะ550พอ มีลูกค้า นี่550อันนี้ชุบแล้วนะคะเมื่อวานขาย450ยังไม่ชุบอันนี้ชุบแล้วนะคะมีสตาร์ชัดนะคะสตาร์ชัดอันนี้ให้550นะ550ลูกค้าวงนี้สวยนะคะพี่ปาเคยให้เขาปรับไซส์เขาปรับไม่ได้นะ วงนี้พี่ปาขายอยู่ 2,500 ลดเหลือ 1,850 นะ อันนี้ขายแบบไม่มีกำไรนะลูกค้าเพราะว่ามาแพง65ค่ะ65 65นะพี่ปาจะเอาไปปรับแล้วใส่เองอ่ะนี่65นะคะ65นะคะลูกค้า จาก 2,500 เหลือ 1,850 เอามาลดนะคะ เอามาลดอ่ะ แม่กวนอิมชุบขาวแล้วนะคะลูกค้า อันนี้ 1,450 ลด 1,250 นะ อันนี้ชุบขาวแล้วนะคะลูกค้า นี่ หยกแท้กับทับทิมนะชุบขาวแล้วนะ อันนี้งานอีกกล่องหนึ่งพี่ปาว่างานพี่ปาไปไหน แหวนรุ่นนี้ขายเท่าไหร่นะ450 บาท แหวนรุ่นนี้450ไม่ใช่พลอยแท้นะลูกค้าไซส์54 450 บาท นี่นะอยู่อย่างนี้นะ450ไม่ใช่พลอยแท้นะ อันนี้450นะลูกค้าหยก เงินแท้นะคะ450 บาท เฮ้ยขาย650ขายผิด650ลูกค้า650ค่ะขายผิด650ค่ะ อันนี้ชุบขาวหนา5ไมล์นะ พี่ปาต้องขาย 3,500 นะวันนี้ลดให้เหลือ 2,500 พอ ชุบขาวนะค่าเรือนก็ไม่ได้แล้วค่ะลูกค้าค่าทับทิมก็ไม่ได้แล้วทับทิม35 กะรัตนะลูกค้านี่มาเคลียร์ของ 2,500 ค่ะ 2,500 ค่ะลูกค้ามีดวงตาเทพหมดแล้วหมดเลยค่ะ เอามาเคลียร์ของจริงขายอยู่ 3,500 อันนี้เอามาลดให้ นะคะ เอามาลดค่ะ อันนี้เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะคะไข่มุกราตรี 1,250 เหลือ850จี้นะลูกค้า จี้850นะไข่มุกราตรี นะคะ จาก 1,250 นะลูกค้าซื้อก็ราคานี้ไม่ได้ทุนมา850นี่คือยังไม่ได้ชุบนะ ลูกค้าจะมาซื้อ ราคานี้ไม่ได้อะ จี้ทับทิมมาลูกค้า ปกติรุ่นนี้ใหญ่กว่านี้พี่ปาขายอยู่ 1,200 อันนี้ให้850พอ850 850 20 กะรัตนะลูกค้านี่เอามาลดให้850นะจี้จี้จี้ จี้นะคะถ้าใหญ่กว่านี้พี่ปาขายไป 1,250 อันนี้เอามาลดให้850อันนี้กรีนอเวนเจอรีนนะคะชุบขาวแล้ว650นะคะอันนี้650อันนี้ก็650นะลูกค้าพี่ปาปกผิดเมื่อตะกี้อ่ะ650นะคะลูกค้าอันนี้ชุบแล้วค่ะ เอามาลดค่ะลูกค้าไม่ได้ราคาดีหรอกเพราะชุบแล้ว turquoise 1,250ค่ะลูกค้าจี้ turquoise ใหญ่ใหญ่ เงินแท้นะ อันนี้ turquoise แท้ 1,250นะคะจี้ พี่ปาลืมว่าพี่ปามีงาน เนี่ย อ่ะ ชิ้นนี้เป็นไพลินนะลูกค้าแต่ ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนทับทิมดีกว่าไม่สวยไม่สวย หาแหวน รีวิว รูบี้วิซอยไซส์รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่1,850ไม่ออกอ่ะลูกค้า ให้1,400พอใหญ่มาก1,450พอ รูบี้วิซอยไซส์อันนี้ให้1,450นะ คืออันนี้เอามาขายขาดทุนกันลูกค้าขาซื้อไปเลย ชุบแล้ว จริงเอามาขายขาดทุนพี่ปาไม่ได้โม้ รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่1,600นะ หยกแท้นะลูกค้าอันนี้ลดให้ลูกค้าชุบแล้วนะลูกค้า1,250พออันนี้เอามาลดแล้วเคลียร์จริง เคลียร์จริง58 59ค่ะรุ่นนี้59สวยนะ1,250ค่าชุบก็ไม่ได้แล้วลูกค้าค่ะ1,250หยกแท้นะ59พี่ปาขายอยู่1,600ถามลูกค้าพี่ปาได้ ถามลูกค้าพี่ปาได้ อันนี้ทับทิมไม่สวยมากนะแต่โอเคไปวัดไปวาได้ นะคะ มีร่องรอยการเดินทางนะคะใหญ่ใหญ่อลังการงานสร้างเห็นนะ ใหญ่อลังการงานสร้างค่ะลูกค้า อันนี้ พี่ปาขายอยู่1,250ใช่ไหม นี่เอามาลดเลย850 บาท850 บาทลูกค้าแต่มีร่องรอยการเดินทางนะ ลูกค้า850นะใหญ่นะคะลูกค้าดู ตำหนิไม่เยอะแต่คือใหญ่อะเงินแท้ลูกค้าเงินแท้850ลูกค้า ลาบาโดไลท์กับ โกมีนรุ่นนี้พี่ปา1,450ลดเหลือ1,250นะ อันนี้จี้นะคะลูกค้าสวยลาบาโดไลท์กับโกมีนนะ พี่ปาเอามาลดให้จริงๆพี่ปาไม่ได้หมู อันนี้มูลโตนนะลูกค้าพี่ปาขายอยู่1,250พี่ปามาลดเหลือ950เอง ไซส์60ค่ะลูกค้าซื้อเฉพาะ นี่ก็ไม่ได้แล้วนี่950ชุบขาวหนา5ไมล์ ชุบขาวหนา5ไมล์ รูบี้วิซอยไซส์ลูกค้าเป็นองค์แม่นะพี่ปาชุบขาวเรียบร้อยแล้วพี่ปาขายอยู่1,200อันนี้ลดให้เหลือ950 950นะลูกค้ารูบี้วิซอยไซส์ชีวิตครอบครัวมีความสุข อันนี้เอามาลดทีละจึงสองจึง เอามาลดให้ อันนี้งานชุบแล้วนะคะ นี่งานชุบแล้วพี่ปาขายอยู่1,200ใช่ไหมวันนี้ให้950 950โอเควันนี้มาลดแค่นี้ ค่าขนมเด็ก <laughs> เอามาลดแค่นี้ค่าขนมเด็ก นะคะ เอามาลดแค่นี้ค่าขนมเด็ก ลูกค้ามีสร้อยมุกสุดตอนนี้สร้อยมุกแพงมากนะคะลูกค้า อันนี้เป็นมุกแท้อันนี้550นะลูกค้าสวยๆอย่างนี้หายากแล้ว ไม่มีละราคาขึ้น นี่มุกแท้นะลูกค้าอันนี้ใช้เชือกร้อย อันนี้อยู่ที่550ค่ะ มุกแท้ คู่ของเขาไปแล้วแถมต่างหูให้ แถมต่างหูมุกให้พอดีให้ลูกสาวไป ช่วยขายละ เหลือไม่กี่คู่ละ นี่นะ นี่มุกแท้นะ ลูกค้าบอกข้อมือมาว่าข้อมือเท่าไหร่ แถมต่างหูมุกให้นะลูกค้าแถมต่างหูมุกให้คู่ละ200แถมให้ แบบนี้นะ550 บาทหมดแล้วหมดเลย นะคะหมดแล้วหมดเลย อันนี้250ลูกค้าคะอันเนี้ยพี่พาลองเอาตัวถั่วเนี่ย มาดูเห็นเขาชอบกันใช่ไหมชอบทีนี้ลูกค้าบอกว่าคุณปลาไม่ต้องใส่มาค่ะสีมันลอกไววะ ก็ลูกค้าถ้าลอกลูกค้า เอาออกเลยนะเอาออกได้เลยไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าสนใจแต่หินนะคะ250 บาทพอ นะคะ เพราะพี่ปาใช้อะไรสแตนเลสนะ250 บาทลูกค้า ทำไมใส่ถั่วมันทำให้ทิ้งตัวแล้วเวลาเราเอา ตะขอก้ามปูมันจะคล้องง่ายไงเนี่ยคล้องง่ายถ้าถั่วดำลูกค้าทิ้งไปเลยแต่ว่างานอื่นเป็นสแตนเลสนะลูกค้า ไม่ดำนะคะสแตนเลสจะค่อยๆจางนะคะนี่250เส้นนี้500นะคะแถมต่างหูแต่เส้น250ไม่แถมนะคะ โอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ